การซ่อมมันก็ไม่ยากเกินความสามารถแต่ที่มันยากคือหาอะไรไม่ได้
สำหรับภารกิจและหน้าที่นะครับของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานนะครับในของส่วนแยกเมืองรุมเบกนะครับก็เราจะมีภารกิจหลักอยู่2ภารกิจนะครับภารกิจแรกก็คือการซ่อมปรับปรุงสนามบินนะครับซึ่งสนามบินรุมเบกเนี่ยนะครับเป็นสนามบินที่สำคัญของเมืองในการส่งกำลังบำรุงนะครับให้กับกองร้อยทหารช่างนะครับแล้วก็ให้กับเจ้าหน้าที่ UN นะครับ แล้วก็ภารกิจที่2ก็คือการซ่อมบำรุงเส้นทางนะครับจากเมืองจูบ้ามายังเมืองรุมเบกนะครับซึ่งเป็นเส้นหลักในการส่งกำลังบำรุงในภารกิจครับ สำหรับความท้าทายของผมนะครับก็คือในเรื่องของการประสานสอดคล้องในเรื่องการส่งกำลังบำรุงนะครับจากเมืองจูบ้านะครับมายังเมืองลุมเบกนะครับแล้วก็ส่งพวกอุปกรณ์เครื่องมือช่างต่างๆนะครับรวมถึงอาหารนะครับไปยัง TOB นะครับซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการชั่วคราวของพวกเรานะครับให้รวดเร็วให้ทันนะครับแล้วก็ปลอดภัยซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเราจะต้องมีการวางแผนที่ดีนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำให้กำลังพลของเราเนี่ย สามารถรับการสนับสนุนได้ทันท่วงทีครับสำหรับความท้าทายอย่างที่2นะครับก็คือการ balance นะครับความรู้สึกของกำลังพลนะครับแล้วก็งานในหน้าที่นะครับเพราะเนื่องจากว่ากำลังพลของเราเนี่ยที่มาอยู่นะส่วนแยกเมืองลุมเบกเนี่ยจะอยู่ห่างไกลจากเมืองจูบ้านะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คืออยู่ห่างไกลจากประเทศของเราเองนะครับซึ่งความคิดถึงครอบครัวนะครับคิดถึงบ้านเนี่ยย่อมมีนะครับเมื่อเรามาอยู่เป็นระยะเวลานานนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็ตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานนะครับก็ทำให้พวกเราเนี่ยอยู่ให้เหมือนครอบครัวนะครับอยู่ที่นี่ให้เหมือนบ้านนะครับก็เราก็ได้มีการจัดกิจกรรมสันทนาการต่างๆนะครับมีการจัดกิจกรรมเพื่อให้กำลังพลเนี่ยผ่อนคลายความเครียดนะครับแล้วก็มีความรู้สึกที่ ปลอดภัยนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องปัญหาต่างๆนะครับที่ นะครับถ้ามีใครมีปัญหาอะไรก็จะปรึกษาหารือกันนะครับแล้วก็ช่วยกันแบ่งเบาสารทุกข์สุขดิบครับ
ตำแหน่งในสนามเป็นหัวหน้า ตอนซ่อมบำรุงของเมืองลุมเบก ก็ซ่อมเครื่องมือหรือว่ายุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานของเมืองลุมเบกทุกชิ้นส่วน ที่เกิดการชำรุดมันเป็น2สาเหตุสาเหตุแรกการซ่อม มันก็ไม่ยากเกินความสามารถแต่ที่มันยากคือหาอะไรไม่ได้ เราก็ต้องใช้ เทคนิค ของในทีมงานชุดช่างเพื่อจะนำมาดัดแปลงหรือว่าเอาความรู้ที่มีจากส่วนหลังนำมาใช้ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งคือสภาพรถเราต้องเข้าใจว่าสภาพรถเนี่ยก็ต้องทำใจหน่อยหนึ่งแต่ด้วยความที่ว่าเรามีทีมงานและก็ผู้บังคับบัญชา ที่มอบความไว้วางใจให้กับชุดผม พยายามทำให้ดีที่สุดครับทุกคนมีความสามารถแต่ละ คนก็แตกต่างกันไปอาจจะถนัดไฟถนัดเครื่องถนัดช่วงล่าง ก็ทุกคนก็มามิกรวมกันแต่โดยสรุปแล้วคือทีมงานช่างที่สมบูรณ์แบบครับ โดยหลักๆแล้วทางผู้บังคับบัญชาจะดูแลกำลังพลทุกนายเป็นอย่างดีแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับทุกคนก็มีนิดๆหน่อยๆที่อาจจะคิดถึงภรรยาคิดถึงลูกก็เป็นธรรมดาของคนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับก็อยากจะบอก ส่วนหลังนะครับหรือว่าประชาชนที่อยู่ส่วนหลังที่ประเทศไทยบอกว่า ขอให้มีความไว้วางใจในด้านศักยภาพของทหารไทยสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายครับ
ในการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพในครั้งนี้นะครับพวกผมก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองนะครับให้ดีที่สุดนะครับสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเรานะครับให้ต่างชาตินะครับได้รู้ถึงศักยภาพของประเทศไทยนะครับได้รู้ถึงศักยภาพของทหารไทยและกองทัพบกไทยครับ